วันนี้มานั่งกันอยู่ที่ โลตัสลาดพร้าวนะคะ ก็ นัดกับ คลุกฝุ่นทัวร์นะคะทริปนี้จะไป3 วัน 2 คืนจังหวัดตากนะคะ ทริปเราชื่อคลุยหลวง จอวาเลทูเลนะคะ <laughs> ก็เคยไปกับคลุกฝุ่นทัวร์นะคะ ติดใจไปเขาช้างเผือกกับเขามาเนี่ยเมื่อ5 ปีที่แล้วนะ ก็รู้สึกประทับใจในการดูแลของเขาแล้วก็อาหารนี่แบบอร่อยมาก อันนี้เราก็มาแล้วพร้อมกับสัมภาระที่ใหญ่มากๆ เพราะว่าเราจ้างลูกหาบนะคะ ประมาณตี 5นะคะ เราก็เดินทางมาถึงสถานีตำรวจภูธรแม่เมยนะเขานี่เรายังมองไม่เห็น สุดของเขาเลยยังไม่เห็นเลยหมอกปกคลุมอยู่ตลอดเวลานะคะ และด้านล่างก็เป็น แม่น้ำอะไรเนี่ย แม่เมยอ่ะ ตรงนี้ก็ว้าวแล้ว อรุณสวัสดิ์ ก็มาถึงตั้งแต่ตี 5นะคะ อากาศก็โอเคนะ 18 องศา แต่ข้างบนนี่ ฝั่งตรงข้ามเรานะคะ โหสวยมาก หมอก วิ่งขึ้นไปจนสุดนู่น ยังไม่รู้เลยว่าสูงแค่ไหนนะ เงียบสงบ เดี๋ยวเราก็จะลงทะเบียนเรียบร้อยนะคะ 8 โมง เตรียมตัว ไปขั้นตอนต่อไปกัน ที่นี่สถานีตำรวจภูธรแม่เมย เราจะไป คลุยหลวงจอวาเลทูเล
จากนี้ไป ดินดำก็ประมาณสัก 20 โลได้อยู่นะ
20 โลเอาไม่ไกลเท่าไหร่เนาะ
ยังไม่ได้ขึ้นดอยอยู่นะ
ยังไม่ได้ขึ้นนะ
แค่ครึ่งทางอยู่
และโอเค และอีกครั้งเราก็ต้องขึ้นไปอีก
ขึ้นไปอีก 10 กว่าโล
10 กว่าโลก็โอเคนะไม่ได้มากนะคะ
ครับผม
ตอนนี้ก็เอากระเป๋าขึ้นก่อน เดี๋ยวคนตามทีหลัง กระบะก็มารับนะคะ ไปจุด ลูกหาบชั่งน้ำหนักนะคะ ก็มาถึงจุด ชั่งน้ำหนักนะคะ รับลูกหาบขึ้นไปด้วย ได้รับการยืนยันมาจาก น้องลูกหาบนะคะว่า 50-60 โลนี่ใส่ลงไปได้นะ เดี๋ยวเรามาดูกัน
ตู้เลยบอก เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาอีกรอบไหม มา ก็ไม่2 อาทิตย์ที่มาอยู่
นี่นะคะ
ไปเลยเนี่ย ไปแล้วทุกคนของเราใช่ไหมสี่คนเรา ชื่ออะไรกันบ้างเนี่ยลืมไปแล้ว
เราไปดูเส้นทางทูเลจอวาเล กะลีปูคลุยหลวงนะคะ แต่เราไม่ได้ไปกะลีปูนะคะ เราไป ทางคลุยหลวง ย้อนกลับมาจอวาเลแล้วก็ทูเลนะคะ โอ้อากาศนี่แบบ กำลังคึกคักนะคะ เดี๋ยวเข้าห้องน้ำ
เอง
มะนาวนี่เกือบยืน control ไม่ได้นะ
เดี๋ยวซื้อเยอะกันไม่เอาอีก
ได้ไหมได้ไหม
ขอโทษนะคะ
นั่งกันไหมนั่งกันไหม
ไม่ไหว น่าจะปวด
หายเหนื่อยเลยใช่ไหมคะ หลังจาก นั่งรถกันมาเกือบ10 กิโลเมตรนะคะ ก็มาถึงจุดตรงนี้ สวยจัง
มีใครไปบ้างแล้วของเรา มีใครไปแล้วบ้าง
รถก็มาจอดแบบว่า โอ้โห บนยอดเลยนะ ขาแข้งขาสั่นไปหมดเลย จุดรถมารับเนี่ยรถ แล้วก็เดินขึ้นไปตรงนี้คลุยหลวง 3.5 3 ชั่วโมงนะกินข้าวกลางวัน แล้วก็กะลีปูเราไม่ไปนะคะ เราไปจอวาเลเลยนะคะ 4.5 กิโลเมตรนะคะ คืนนี้เราจะนอนอยู่ที่จอวาเล พรุ่งนี้ก็เดินไปอีก 5 กิโลเมตร ไปนอนทูเลนะคะ แล้วก็ลง นี่นะคะ มาจุดตรงนี้ที่เรา เจอลูกหาบกัน โอเค เราเดินเป็นไปตรงไหนเนี่ย เราจะเดินขุนเขาไหนเนี่ย น่าจะตรงนี้ไล่ขึ้นไป ใช่ไหมคะ
เดินเป็นแพะภูเขาขึ้นวันนั้นนะคะ
ฮะ เขาไหนคะ เขาที่1หรือที่2หรือที่3
ค่ะ เดี๋ยวเขาก็ขึ้นไปเนี่ย
เขาแรกนี่ใช่ไหมคะ
ดินสีแดงๆ
อ่ะฮะ และ
ไต่
ไปถึงนู่นนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเค เบาๆเอง3 กิโล วันนี้กินข้าวนะคะ แล้วก็ต่ออีก5 กิโลนะคะ
เอาวันนี้เดิน
หลวงวันนี้เดิน8 กิโลเมตรค่ะ โอ้ <laughs> กว่าจะมาถึงนะ โอ้ยเวียนหัว รถนี่วิ่งมาเกือบ10 กิโลเมตรนะ กว่าจะมาถึงตรงนี้นะคะ แต่พอเห็น วิวด้านหลังแล้วแบบว้าวมากนะคะสวยชื่นใจ แต่เขาต้องเดินขึ้นไปจนถึงยอดนู้น ค่อยๆดันนะคะ ก็ต้องแยกนะคะเต็นท์
你觉得那个？我都在那这样。
โอ้โห แบบ มันจะไปตัดอ้อยเลยนะ เพราะว่า มันร้อนมากนะคะ เดี๋ยวเราก็ พร้อมที่จะ เดินขึ้นไป นู่นเขาไปถึงนู่นกันแล้วนู่น เร็วมาก นะคะ เดี๋ยวก็เริ่มสตาร์ทกันละ โอเค go.